สวัสดีครับ ผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับของ Fujitel FB หกศูนย์เก้า N เป็นตัวนี้นะครับ วิธีใส่โทนมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะโทนมันก็จะมีอยู่ สอง แบบ โทนอนาล็อกนะครับ หรือโทน คิว ที นะครับสองก็คือโทน ดิจิตอลนะครับ หรือ ดี คิว ที นะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อ่าอันนี้นะครับยังไม่ได้ใส่โทนนะครับ ใส่โทนมันจะขึ้นแบบนี้นะครับเนี่ยครับ คิว ที ก็คือโทนอนาล็อกนะครับเนี่ยครับ ส่วนตัว ดิจิตอลนะครับก็จะขึ้น ดี คิว ที ก็จะเป็นแบบนี้นะครับใส่โทนนะครับเห็นไหมครับ การใส่โทนนะครับคือป้องกันการคลื่นแทรกนะครับ ถ้าเราใส่โทนแล้วนะครับเรามี สิบ คน ช่องเดียวกันโทนเดียวกัน คนนอกก็วอหาเราไม่ได้นะครับวิธีใส่โทนมันก็ไม่ยากนะครับ เรามาทำพร้อมกันนะครับ ตัวแรกจะใส่โทนตัวนี้ก่อนนะครับ ตัว คิว ที นะครับวิธีใส่ก็คือ เลือกช่องนะครับ เลือกช่องมา หนึ่ง ช่องนะครับ ช่องไหนก็ได้นะครับที่เราใช้งานนะครับผมเอาเป็น สามสิบสาม นะครับ ได้ช่องที่ต้องการแล้วนะครับ ให้กดฟังก์ชันและกดเลขสองนะครับ ฟังก์ชันเลขสองนะครับปุ๊บมันจะขึ้น off อยู่เห็นไหมครับ เราก็เลือกนะครับ เราก็เลือก อ่าเราจะใส่โทน คิว ที นะครับ ก็ปรับปรับลูกศรไปทางขวานะครับปุ๊บอ่าอันนี้เป็นเป็นดิจิตอลนะครับอ่า ทางขวาปุ๊บอ่าเป็นตัวนี้นะครับ ซี ที ซี เอส เอส นี่ครับ เสร็จแล้วก็กดฟังก์ชันหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าทีนี้เราเปิดโทนแล้วนะครับ เราเปิดโทน ซี ที แล้วอ่า คิว ที แล้วนะครับ ต่อไปก็ไปใส่โทนย่อยนะครับ กดฟังก์ชันกดอ่า เลขสี่ก็คือภาครับนะครับ กดโทนภาครับฟังก์ชันเลขสี่ปุ๊บอ่ามันจะขึ้น off เห็นไหมครับ เราก็เลือก บุดหมุนมาทางขวานี่ครับ ตัวบนเนี่ยมันหกสิบเจ็ดอะไรพวกนี้นะครับ มันทั้งหมดมันมี อ่าห้าประมาณห้าสิบโทนนะครับ เลือกมาหนึ่งโทนนะครับอ่าสมมติว่าเอาเป็น อ่าแปดสิบสองจุดห้านะครับ สมมุตินะครับอ่าเสร็จแล้วก็กดได้โทนแล้วก็กดอ่าฟังก์ชันครับปุ๊บ อ่าอันนี้โทนรับไปแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโทนส่งก็คือตัว ที เอ็กซ์ นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับฟังก์ชัน ที เอ็กซ์ อ่ามัน off อยู่นะครับอ่าเมื่อกี้นี้ก็ อ่าแปดสิบสองจุดห้านะครับใส่ให้ตรงกันนะครับ เมื่อกี้ แปดสิบสองจุดห้า อ่าเสร็จแล้วกดฟังก์ชันครับปุ๊บ อ่าก็คือเรียบร้อยครับอ่าโทนให้ตรงกันนะครับ ฟังก์ชัน อ่า อาร์ เอ็กซ์ แปดสิบสองจุดห้าอ่าเช็คใหม่อีกทีฟังก์ชัน ปุ๊บ อ่าแปดสิบสองจุดห้า ให้ตรงกันแบบนี้นะครับ ก็คือเรียบร้อยครับ นี่วิธีใส่โทน คิว ที นะครับ หรือโทนอนาล็อก ต่อไปก็จะเป็นโทนดิจิตอลนะครับ หรือโทนอ่า ดี คิว ที นะครับ ก็ทำเหมือนเดิมครับ กดฟังก์ชัน ฟังก์ชันอ่ะผมปิดโทนก่อนนะครับ ปิดโทนก่อนนะครับ ปิดโทนก็ฟังก์ชันเหมือนเดิมครับ มาตัวนี้เลยครับนี่ครับเลขสองนะครับเลขสอง ปุ๊บอ่าอันนี้มันขึ้นนั้นอยู่ใช่ไหมครับ ซี ที ซี เอส เอส ใช่ไหมครับก็ปิดก็ให้เป็น off แค่นี้เองครับ กดฟังก์ชันครับปุ๊บอ่าก็คือเรียบร้อยนี่ก็คือปิดโทนนะครับอ่าสัญลักษณ์ข้างบนมันหายก็คืออ่าใช้งานได้ปกตินะครับ ต่อไปก็จะเป็นใส่โทนอ่า ดิจิตอลนะครับหรือ ดี คิว ที ก็ทำเหมือนเดิมครับกดฟังก์ชันกดเลขสอง อ่านะครับก็เลือกปรับ knob ข้างบนเลือกให้เป็นอ่า ดี ซี เอส นะครับเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บอ่านะครับทีนี้ ก็มาใส่โทนย่อยนะครับ โทนย่อยก็คือฟังก์ชันเลขเจ็ดนะครับเนี่ยครับภาครับอ่า อาร์ เอ็กซ์ ดี ซี เอส เนี่ยครับอ่าเสร็จแล้วกดฟังก์ชันกดเลขเจ็ด อ่ามันจะขึ้น R เห็นไหมครับเราก็เลือกนะครับมัน off อยู่เห็นไหมครับเราก็เลือก อ่าเลือกมาหนึ่งโทนนะครับเลือกมาหนึ่งโทนนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวนะครับ บางนิดนึงนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่ามันจะมีโทน I โทน N นะครับอ่าเนี่ยครับมันจะเป็นโทน I โทน N นะครับมีให้เลือกใส่นะครับ อ่าโทน I โทน N นะครับอ่าส่วนมากจะเป็น N นะครับส่วนมากอ่าเลือกเนี่ยครับเลือกมาหนึ่งโทนนะครับ เลือกมาหนึ่งโทนมันประมาณห้าสิบโทนเหมือนกันครับห้าสิบโทนเหมือนกัน อ่าผมเอา ศูนย์สองห้านะครับศูนย์สองห้าเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บอ่า ต่อไปก็จะเป็นภาคส่งครับก็คือ ที เอ็กซ์ นะครับ ฟังก์ชัน อ่าเลขแปดครับปุ๊บอ่า อ่าปรับให้ตรงกันนะครับสองห้านะครับสองห้า อ่าตรงนี้เลยนะครับเสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันครับปุ๊บอ่าก็คือเรียบร้อยครับนี่ก็คือใส่โทน อ่าดิจิตอล ดี คิว ที นะครับอ่ะปิดโทนก็ทำเหมือนเดิมครับกดฟังก์ชันกดเลขสอง อ่า ให้มันเป็น off ครับให้มันเป็น off นะครับอ่าให้มันเป็น off อ่า เสร็จแล้วให้กดฟังก์ชันหนึ่งทีครับปุ๊บอ่าก็คือเรียบร้อยปิดโทนเรียบร้อยนะครับ นี่คือวิธีใส่โทนอ่าซีอ่า อนาล็อกแล้วก็ดิจิตอลนะครับอ่าชอบโทนแบบไหนก็ใส่ได้เลยนะครับ ครับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ